ลองเช็ดดิ
ไหนลองเช็คมาดู
เอาไป
สวัสดีครับผม
สั่งกันดีไป
อันนี้เราก็จะเอารถไปส่งที่ชุมพลแล้วเอาขึ้นก่อนพรุ่งนี้ค่อยเอาไปวันนี้มารับก่อนลองเคียนให้ดูครับ นี่เป็นได
ลองเช็ดก่อน
เอาเครื่องขึ้นนิ่มแต่ว่าเออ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 
แน่นเจี๊ยบเลย
เอาแม่เครื่องขึ้นแน่นดีแต่ว่า
แน่นเลยคุณล่ะเยอะจังเลย
โอ้แบบบ่บิดแล้วตัวนี้ มันมาสะเทือนอยู่รถแทนเลยตัวนี้ เอออ่ะลอง มา สั่งคนดีกันแน่นอนแต่ว่าก็ล่ะ แต่ว่ามนุษย์การสร้างให้ดีดีเนาะถ้าเจ้ากึ่งมาดีดีเนาะพ่อเนาะ
บอกแค่เวลาเดี๋ยวแก่เลย แค่ตัดเสียงเนี่ยพอห่างกันเลย
คือว่าสิเลี้ยงอันนี้เขาก็ว่าสลิง เขียนงามผมมาเขียนงามได้หรอกกันนี่ เขียนบ่โคตรบ่หยังเลยไหม ขั้นหลังจะหายยังมาโง่ลงโง่กันมาออกมา ขั้นนี้ตรงทีรี่ไหม เออแน่นอนแน่นอน เสียดายเด้จากสีจังไหนน้องเงินกับบ่มี จะเก็บไว้สองคันก็ไม่ได้ รักพี่เสียดายน้องครับ ต้องยอมปล่อยนี่ ตัดราวข้างออกแล้วโคตรรอ ที่จริงมันจะมีเหล็กกลมๆอยู่ข้างบนไม่ไม่เท่อันนี้ตัดออกแล้วสวยเลย เนี่ยสุดยอดเลย เคนเร็วดีด้วยนะ เอ้ยแน่นอนนะวะ เขียนงามหน่อยไหมนี่เนาะ เขียนตรงทีรีได้ป่ะ
นั่นเนี้ยไม่คือ
เออ สุดยอด
เรา
ตอนนั้นนะตอนที่ผมใส่น้ำมอเตอร์หลวมเละๆอยู่ พอเอาไปเห็นเราก็เฟียดดีคักเนี่ยดีแน่แท้
มันนั่นเนี่ยเขาเขา
แน่นเปี้ยเลยเนาะพ่อเนาะ
เขาเขาเสียเจ้าคงอยู่
เพราะว่าเชียงกงเนี่ยเขาใส่มาแล้วแต่นี่เขาเห็ดใหม่เลยฟิตใหม่เลย ครับ
ไป
แน่นอนจริงๆ
สวิงซ้ายสวิงซ้ายสวิงขวาด้วย
เออ
สวิงสวิง
มา วะ แน่นอนขนาดวะวันบูมไม่โค้วะ โอเคไปจวดเอาไปขึ้นรถ คันดิ่มไปสร้างสิ สูงมากกันสูงแล้วมาตั้งอีก สูงเดี๋ยวแท้เลยนั่น ว่ามันตั้งขึ้นบุ มันตั้งขึ้นหรือตั้งลง <laughs> ตั้งลงอีกวะเออเอาลงอีกเอาลงอีก ขามันสูงมากเลย ขามันตั้งแต่ตอนหัวหลักกะซี่พอดีเนาะ มันอยู่ทางไหนทางนี้ปะ เอ๊ ตัดตัวนี้ออกรอเลยครับ อุดให้เรียบร้อยแผ่นอะไรก็อุดให้หมดนะฮะ นี่เจ้าของรถเขาบอกว่าจะเพิ่มเติมตรงนี้ จะใส่ราวกันหมา นี่แหละปุ๊บขึ้นมาปั๊บแล้วก็ลงมาปุ๊บปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวจะเอาไปตีราคาให้ เดี๋ยวจะให้ช่างกับเจ้าของรถโทรคุยกันเลย ให้ตีราคากันเลยเพราะว่าผมถือว่าผมขายแล้ว นอกจากนั้นก็คือเราเป็นสะพานให้ช่างที่อยู่ชุมพลบุรีกับเจ้าของรถคุยกันเลย นะครับไม่มีบวกแน่นอนคนอย่างผมไม่มีแน่นอน นะเพราะว่าเราพอใจในในรถที่เราขายได้คือลูกค้ามาช่วยเราในช่วงนี้ นะครับช่วงนี้เราฝืดเคือง ลูกค้ามาช่วยเราเราก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับไม่ใช่ไปซ้ำเติมเขา <laughs> ไปบวกเขาอีกนะครับไม่ใช่ ขนาดทำสีผมก็ยังจากสองหมื่นห้าผมต่อรองให้ให้เขาอะสองหมื่นถ้วน ช่วยเลยช่วยลูกค้านะ ก็ถือว่าเป็นรถตัวเองบอกบอกช่างว่าเป็นรถผมนี่แหละ แต่ลูกค้ามัดจำแล้วทำได้ไหมสองหมื่นช่างเขาบอกเออช่วงนี้งานน้อยๆก็พอได้อยู่ ได้อยู่ก็ตกลงทำ แต่ทีนี้เขาไปดูแบบแล้วทีนี้เขาอยากได้ ตัวท้ายตัวอะไรใหม่ ก็เลยว่าเออ เดี๋ยวเอาไปทำ โอเค เอาละเอาทำนั่นละ ช่างสีกินมากมาแล้ว แท้ทางท่านเดเอามาจากโบกให้เราจะบาทนะ ช่างสีกินมากไหมเออลิ้นมาลิ้นมา ช่างสีกินมากเร็ว
ได้
อ่านี่ละถึงช่วงแล้วช่างสีกินมาก เออเอามา จัดไป ช่างสีกินมากครับวันนี้กับโบกสามล้อครับ ไหนเอา
ไอ้ที่ขับขึ้น
เออช่างสีกินมากเอาลองกัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เดีย ให้ไอ้ที่ที่
เออรู้แล้วกำลังบอกไทยเราถึงถึงเทียนแล้ว ไป เอาอีกป่ะซื้ออีกขวดนึง
ชื่ออยู่
เออเออเออจัดไปจัดไป
รอไป อาจจะเนี่ยดู ดูเนี่ย
ว่าไอ้ลูกหลาน ว่าไอ้ลูกหลานมันเจ้าของว่าฮะ เอาเอาล้อเหยียบซื้อๆขอบขอบนี้เลยทางที่ เออไปขึ้นไป
ผมผมผมหลายแล้วผม
เหยียบเหยียบล้อๆซื้อๆตะขอไปนี่ละ
มาดิมาดิ มาดิมา
มาทางนี้ใช่ไหมเออไปต้องไปต้องไปไปเนี่ย
ไปขอไป
ไปอีกขวาอีกขวาอีก
ไป ไป
อ่า
ไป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 
ติดพอดีไปไปไปต้องไปต้องไป
ไป ไป
พอ
เอ๊ะ
พอเบียดเบียดไว้
อย่าไปไว้
อย่าเบียดไว้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเดี๋ยวถาดขึ้น
ไปไป
เออผมเดี๋ยวถาดขึ้น เดี๋ยวไปโยไก่เด้อพ่อใหญ่บัดนี้บ่ได้ปิดตำนานช่างสีกินกินมากเด้อบัดนี้
เฮ้ยใครเอาเด้อใครเอา
อย่าไปอยู่ไก่นะเดี๋ยวปิดตำนานช่างสีกินมากเด้
ยังยังผมไม่ได้ ตั้งอยู่กินมากเลยนะ
เออช่างสีกินมาก เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยไหลหน่อยนะเดี๋ยวเดินหน้า
มามามา
ปล่อยไหลหน่อยนึงหน่อยเดียว
เดี๋ยว
หน่อยเดียวหน่อยเดียวพอพอ
ว่า
พอพอเด้อพอเด้อให้มึงเด้อ
ว่าไม่อีกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันกันชนที่ต่ำแม่พ่อใหญ่
ว่าจำเดี๋ยว
เจ้เดี๋ยวนึงเจ้ ปั๊บปั๊บเออ
มาเดินเอา
เอามันคือบ่ลง
พอเดินได้พอละ
ทำนั่นเจ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาฐานลงกัน
มันไหนไม่นะเดี๋ยวต้องตั้งตาด้วย
อ่ะเดินหน้ามาไปเนี่ยเดินหน้ามา
อย่าแหงเลยหัวเจ็บเลย
มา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 เดินหน้ามา มาเลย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 
มา
อ๋อ
พอพอ พอแล้ว เออพอแล้ว
ช่วงนี้ขี้เนะช่างสีกินบ้าง <laughs> ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้องหลอกกันโอ้ย วันนี้ละเดียดคลิปวันนี้ละช่างสีกินมากได้ได้เทียนแล้ว เอาดับเครื่องเลยสิ
เออ
คัดไปอยู่ ขอบคุณเสียซี่มากครับ เป๊ปซี่นะเป๊ปซี่โมเมนโมเมนสีโมเมนเสื่องนี่เป๊ปซี่นี่
ทำไม ครับ ทางดีทางดี
ช่างดี
ทางกึ่งทางกึ่ง
ช่างเกิงช่างเกิงเอออันนี้ก็ช่างสีกินมาก
หลานผมนี่นะ เออทาง
ลูกหลาน เอฟ ซี หลายได้ช่างสีกินมาก โอเคครับ